สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชม มื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้า มื้อนี้ยายไพศรีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ ยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้อง กับบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ้า ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยจ้า แนวทางนี้เป็นแนวทางเด่นบนบ่ปักหลักของแอดเจนิดเนาะค่ะ 3 กับ 6 มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้อง ผู้ใดสำหรับผู้ใดมักแนวทาง แนวทางของแอดเจเน็ตเนาะค่ะ แคปหน้าจอเป็นแนวทางได้ เด่นบนบ่ปักหลักเด้อพี่น้อง มักตัวใดก็จังจวดนำเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขดับว่าซั่น ดับล่างแนวทางของอันแอดนาคิโนเนาะจ้ะ แอดนาคิโนดับ งวดที่แล้วดับ 8 ล่างเอาอยู่ได้พี่น้อง งวดนี้ดับ 5 ล่างว่าซั่นพี่น้อง เดี๋ยวมันก็จะจ้อมๆเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาไว้เนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาเนาะจ้ะ แอดคนเข้มแนวทางเด่นล่าง 2 สูตรชนกันอยู่ที่ 02 10 ล่างเนาะพี่น้องเนาะ 10 ล่าง 0246 เนาะจ้ะ เพิ่นก็เลยจับให้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ 03 23 43 63 05 25 45 และ 65 พี่น้องบ่ติดดับตัวเดียวคือ 03 03 พี่น้องมาล่างอีกกว่านี้ล่างบ่ทันออกเนาะพี่น้องเนาะ 03 ออกแต่ข้างเทิง ข้างล่างมากระจวดจาดไปเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ปรีชาเนาะจ้า อาจารย์ปรีชาบอกว่างวดนี้วิ่งรูด 9 904 496 069 และ 749 พี่น้อง 2 ตัวอยู่ที่ 69 94 09 04 60 64 74 97 และ 76 พี่น้องจ้า ป้าดยายไพศรีอ่านบ่ผิด บ่แม่นสิหมานละบ่ เอฟซียายไพศรีสุผู้สุคนอ่านบ่ผิดละเด้ แต่เก่าอันยาวๆสิอ่านผิดเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นล่างว่าซั่น แสดงว่าเพิ่นเอาสูตรผู้อื่นมาคำนวณเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า เด่นล่างงวดที่แล้ว702 702มา7มา2เนาะพี่น้องออก62งวดนี้แล้วบอกว่า831มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องจ้า831เนาะค่ะพี่น้อง8ติดดับยายไพศรีเนาะค่ะพี่น้องค่ะเอาเหลือ3กับ1จวดจาดฟาดบึมน้ำเพิ่นได้เลยพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มักตัวใดก็จวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง แนวทางเพิ่นบอกว่า เพิ่นให้มาเนาะพี่น้อง มาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะเพิ่นว่า เลขหลักร้อยว่าซั่นหลักร้อยแนวทางหลักร้อยของอัน หลักร้อยของมังกรเมลัยเนาะค่ะเนาะหลักร้อยมังกรเมลัยเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่า มาเบิ่งพี่น้องว่าเพิ่นให้ตัวใดอันงวดที่แล้วเพิ่นเข้า5เนาะจ้ะเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า123 123มาตัวใดตัวหนึ่งว่าซั่นพี่น้องเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ เป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า มาเบิ่งค่ะเพิ่นเอาหลายๆอาจารย์มาจับมางวดที่แล้วเพิ่นให้มาแค่ 62กับ64เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่า30กับ32พี่น้องยายไพอยากจะบอกว่าจังใด ยายไพอยากจะบอกว่า 30น่าลุ้นมากพี่น้องงวดนี้ข้างล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะข้างล่างเนาะจ้ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง เป็นแนวทางของอัน มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ เป็นแนวทางของรามอินทราเพิ่นบอกว่าดับ10บนอยู่ที่6ดับหน่วยบนอยู่ที่9ว่าซั่นพี่น้องจ้าเอามากะแคปหน้าจอจวดจาดน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิจารณาเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะคันมักตัวใดกะจวดจาดฟาดบึ้มน้ำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของน้าอ้วนเนาะค่ะเนาะน้าอ้วนเล่าว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่งน้าอ้วนเนาะ น้าอ้วนบอกว่าเด่น3ชุดเน้นเพิ่นได้พี่น้องเอาชุดเน้นน้าอ้วนเพิ่นอยู่ที่ 981เนาะค่ะพี่น้องคะ 981 แล้วก็9 592 81 92 89และ59ว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือแนวทางของ น้าอ้วนชุดตัดเนาะจ้ะมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะชุดตัดของน้าอ้วนเนาะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางเลยเนาะพี่น้องเนาะมักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง3ตัว3ตัวของน้าอ้วนเนาะค่ะ3ตัวน้าอ้วนว่าจังใดมาเบิ่งค่ะพี่น้อง เลขเด่นเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเลขเด่นน้าอ้วนเนาะค่ะเนาะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้ว594 594งวดนี้เพิ่นบอกว่า529พี่น้องจ้า529ขั้นมักกะจวดจาดฟาดบึ้มนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณานำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ จากแนวทางของ น้าอ้วนเนาะจ้ะ3ตัวเทิงเพิ่นมาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าวิ่งบนวิ่งบนของมังกรเมไลเนาะค่ะวิ่งบนมังกรเมไลมาเบิ่งค่ะว่าเพิ่นวิ่งบนตัวเดียวงวดที่แล้ววิ่งหามาหาหลักร้อยเนาะจ้าพี่น้องจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่า วิ่ง4เนาะค่ะ วิ่ง4เนาะพี่น้องเนาะวิ่ง4มาบนมายายไพ่ก็มัก4ได้ที่ยายไพ่บอกว่า4บน4ล่างถ้าเบิ่งสิมาบ่งวดที่แล้วยายไพ่บอกว่า3บน3ล่างมา3บนเนาะจ้ะงวดนี้ยายไพ่บอกว่า4บน4ล่างว่าซั่นพี่น้องสิมาตัวใดแต่ว่า4ก็ติดดับเขาเจ้าแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาพิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะคันมักกะจังจวดเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ แอดพฤหัสเนาะจ้ะแอดพฤหัส3ตัวงวดที่แล้วเข้าแต่ตัว3ตัวท้ายเพิ่นเนาะจ้ะเพิ่นบ่ได้เข้า3ตัวงวดนี้เพิ่นบอกว่า124 125 134 135 324 325 334และ335เอา2ตัวท้ายเพิ่นไปตัดได้เด้อพี่น้องมี24 25 34และ35อันนี้คือแนวทางอัน2ตัวท้ายแอดพฤหัสเท่านั้นพี่น้องจ๋าเน้นๆแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะมักตัวใดก็จังจวดจาดนำเพิ่นเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ อาจารย์สามารถเนาะค่ะอาจารย์สามารถบอกว่าหางเดียวเน้นๆคือ964ว่าสั่นชุดทอง94 96และ64วิ่งรูดมาได้ทั้งเทิงและทั้งล่างว่าสั่นพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า6ว่าสั่นเนาะเอามากระจวดจาดฟาดเบิ่มนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เพิ่นให้มา เพิ่นบอกว่าเก้าเงินเก้าทอง เลขเด่นเพิ่นเนาะจ้า เพิ่นบอกว่าเด่นบน 1 เด่นล่าง 9 ว่าซั่น เก้าเงินเก้าทอง เพิ่นบอกว่าแนวนี้เนาะพี่น้อง เอาคันมักกะจวดจ้าดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทาง เพิ่นเอาแนวทางของอันแอดกัปตันกับแอดเพี้ยนเพี้ยนว่าซั่น มาจับสองตัวล่างเน้นเลยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วแอดเพี้ยนเพี้ยนเพิ่นให้มากับแอดกัปตันเพิ่นบอกว่า 04 05 0 03 04 05 23 24 และ 25 พี่น้องมักตัวใด เอาจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางนำเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ มักอาจารย์ท่านใดก็จั่งจวดจาดเด้อจ้าพี่น้องจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า เอาอันแนวทางอาจารย์ดับ อาจารย์ชนะพล แล้วก็มาตัดดับออก เหลือส่ำนี้สองตัวล่างตรงๆเลยว่าซั่น 03 04 06 07 08 และ 09 ตัดดับออกไปแล้วว่าซั่นพี่น้องคะ เอาลองเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ พิจารณาลองเบิ่งค่ะพี่น้องคะ มักตัวใดก็จงจวดจาดนำเพิ่นตัวนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า แนวทางของอัน เพิ่นชื่อว่าอีหยังเนาะ จำชื่อแม่นขันเทพเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าล่างตรงๆ 91 กับ 92 ว่าซั่นพี่น้องจ้ะ คันมักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเอาแอดนาเนาะจ้ะ แอดนามาจับมัดกับเพี้ยนเพี้ยน จับไปจับมาจับมาจับไปพี่น้องจ๋า ได้ล่างตรงๆอยู่ที่ 04 05 06 07 08 24 25 26 27 และ 28 10 ชุด เหลือ 10 ชุดว่าซั่น แนวทางของแอดนาจัดตัดดับออกไปแล้วว่าซั่นเนาะเพื่อนๆเนาะ เพิ่นบอกว่าถ้า 4 ดับล่าง พิจารณาเป็นแนวทางได้ค่ะพี่น้อง บ่ต้องคิดว่าดับเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดแพนแพนเนาะจ้ะ เพิ่นบอกว่าสูตรบน 3 ตัวมาตัว แนวทางเลขเด่นของแอดแพนแพนเนาะจ้ะ งวดที่แล้วเข้า 0 เนาะจ้ะ ออก 530 งวดนี้ 4 5 6 มาตัวใดตัวหนึ่งเด้อพี่น้อง เอาว่าซั่น คันมักกะจวดจาดนำเพิ่นโลดว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้แนวทางเด่นบนของแอดแพนแพนเนาะจ้ะ ต่อไปเลยจ้ะ เฮามาปิดท้ายด้วยแนวทางเลขตารางของแอดแพนแพนเนาะ เพิ่นบอกว่าเด่น 2 เนาะจ้ะ เลขเด่นอยู่ที่ 1 2 4 9 สองตัวอยู่ที่ 12 14 24 และ 29 สามตัว 912 4 492 เนาะจ้ะ แอดแพนแพนพารวยเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ สุผู้สุคน วาจาใดที่ยายไพสีเว้าบ่ม่วน หรือว่ายายไพสีอ่านตัวเลขผิด พี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัยหลายๆ เนาะค่ะ ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า